ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติ ช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ ไฟเย็นพบประชาชน
เพราะฉะนั้นทักษิณมันแก้เกมมันรู้ว่าเจ้าไม่ชอบ มันถึงเอาสมัครไง เพราะทักษิณมันรู้ว่าสมัครเนี่ยยังไงก็เป็นคนรับใช้เจ้าแน่ๆ เสร็จแล้วสมัครโดน9-0เนี่ย เจ้ามันใจแคบขนาดคนอย่างสมัครเองเนี่ยนะ เป็นคนพูดกับนปก.ทั้งหมดเลยนะ บอกในหลวงไม่เกี่ยว ท่านไม่รู้เรื่อง ท่านรักทักษิณสมัครพูดอย่างเงี้ย
จริงหรือเปล่าครับ
จริง
เขาพูดตอนไหนครับ
นปก.มันมาบอกผมแล้วก็ส่ง ม็อบสนามหลวงเนี่ย
มีหลักฐานไหม
ให้ไปมัคควานไปตีไอ้สนธิ แล้วเสร็จแล้วไปตายคนนึงอ่ะ
อ๋อที่บอกว่า ในหลวงไม่เกี่ยวราชินีในเรื่องกรณีของ
ทั้งหมดเลยที่ล้มทักษิณในหลวงไม่เกี่ยวสมัครพูด
การไป ตอนนั้นหรือเปล่าครับ
แต่ในหลวงก็บอกว่าไอ้สมัครเนี่ยไม่ได้ต้องเคลียร์มันออก จนเอาสมชายเพราะสมชายเนี่ยเป็นอะไร สมชายเป็นปลัดกระทรวงยุติธรรม ทักษิณมาคิดว่าโอเคเอาข้าราชการแล้วกันวะ เอาคนที่ไว้ใจคือน้องเขย
ไม่ใช่หรอกผมว่าเขาเอา ครอบครัวเขามากกว่าไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องราชการอะไรนั่นหรอก
ใช่ไง เขารู้แล้วว่า ใช้สมัครนะก็ไม่ได้เรื่องครับเพราะสมัครไม่ทำอะไรเลยแต่ว่าคนเสื้อแดงชอบสมัคร
ครับ อ่า
ครับ
สมัครที่ไม่ทำที่เป็นประโยชน์นะ
อ่า
จับพวก 112 เข้าคุก
แล้วรถเมล์ฟรีไม่ดีเหรอครับไฟฟรีน้ำฟรี
สมัยนู้นสมัครในส่วนการเมืองไม่ทำอะไรเลยครับไม่เคยคิดบอกว่าจะไปแก้รัฐธรรมนูญตอนใกล้ๆจะหมดวาระจำได้ชื่อสมัครพูดใช่ไหม
ฮะ ครับเอาก็ลดความเสี่ยงตัวเองไง
สมัครไม่ทำอะไรเลย แต่เจ้ามันก็ไม่เอา
อ่าฮะก็เป็นนอมินีไง
สมชายมาก็ไม่ได้เข้า
เขาโดนข้อหาเขาเป็นนอมินีของทักษิณอยู่ดีไง
ใช่ เพราะฉะนั้นเขาแก้ใหม่คือเอายิ่งลักษณ์มา
ก็นอมินีไง
แก้เกมเพราะเอาไปเอาใจเปรม คิดว่าเป็นเพราะเปรม ยิ่งลักษณ์เอาใจเปรมมากเลยนะ
อืม
เอาใจเป็นเอาใจทหารมากเอาใจประยุทธ์มากโดนยึดอำนาจอยู่ดีครับ เพราะว่า เจ้าเนี่ย เขาเชื่อว่าทักษิณแย่งประชาชนไปจากเขา ถ้ามึงไม่เข้าใจประโยคนี้นะมึงอย่ามาสู้เลยสมศักดิ์
มีนิดนึงเมื่อ
มันเสียเวลา
เขา
กี้เรื่องที่พาดพิงกรณีว่าไม่รู้เหรอว่าใครฆ่าพวกตอน6 ตุลา แกบอกว่าผมรู้ก่อนคุณสนามหลวงและคงเส้นคงวากับลุงสนามหลวงเยอะปี49ลุงสนามหลวงยังไปถล่มเนชั่นโดยอ้างในหลวงไม่ใช่หรือ
ผมไม่ได้ไปถล่มไอ้ควายมึงฟังดีๆกูไม่ได้ไป
ในชีวิต ผม หลังจากโดนการโตการเมืองไม่เคยทำเลย
กูไม่ได้ไปนะเนชั่นกูไม่ได้ไป
แล้วเขาบอกยังบอกต่อนะคนอย่างคุณประเภทโอนไปตามกระแสการเมืองสมัยหนึ่งก็พร้อมใช้112เล่นงานคนอื่นในชีวิตผมไม่เคยทำนะครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่กูบอกมึงอย่างนี้นะ
ตรงไม่ได้ไปเนชั่นใช่ไหมครับ
กูบอกมึงอย่างนี้ กูไม่ได้ไป คนที่ไปคือชูพงษ์ชินวัตรแล้วเขาไปเนี่ยเพราะเขา
ชูพงษ์ชินวัตร
ชูพงษ์กับชินวัตรหาภาพไปผมไม่ได้ไป
อ๋อ นึกว่าชูพงษ์นามสกุล
ตกใจ
ตกใจหมด
ผมไม่ได้ไป มึงอย่าโมเมไอ้เรื่องแค่นี้มันผิดเลยเพราะมึงจ้องจับผิดมึงเอานู่นเอานี่กูไม่ได้ไปและที่กูไปแจ้งความเพราะอะไรมึงรู้ไหม
ครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะมันชัดเจนเราคิดว่ามันเป็นการทำลายฝั่งตรงข้ามเพราะมันพูดชัดว่าถ้าทักษิณไม่ออกในหลวงต้องลาออก คือทุกคนฟังก็โอเค ก็ไปแจ้งความแล้วผมก็ขอถอนแจ้งแต่มันไม่ให้ถอน
ก็คือ
อ้าว
ขอถอนตอนไหนครับ
ผมบอกว่ามันไม่ไหวแล้วคือเสียเวลาเปล่าๆคนที่เป็นพยานวันแรก700กว่าคนนะเป็นคดีเดียวที่มีพยานเยอะที่สุด
ก็เลยสืบพยานกันไม่ได้
ไปแจ้งสน. ดุสิต
อ่า
ไปแจ้งสน.ดุสิตนะซึ่งมันชัดเจนมันพูดว่านะ ถ้าทักษิณไม่ออกในหลวงต้องลาออกมันพูดอย่างนี้ไล่พวกนั้นไปเนชั่น ไปล้อผมไม่ได้ไปยังไงผมก็ไม่ไปเพราะผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่ผมมีหน้าที่ไปแจ้งความจะไปเอาผิดคนผมไม่เอา
อ๋อก็คือ
อาจารย์มันที่เขาสอนว่ามึงไม่ใช่เจ้าหน้าที่
ยืนยันหลักว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่อย่าไปทำดังนั้นเหตุการณ์ที่เนชั่นลุง
ไม่ ไปทำแค่ไปแจ้งความ
sanamluang ยืนยันว่าสมศักดิ์เจียม
ผมไม่ได้ไป
พูดผิดพูดมั่วไม่ได้ไป
ผมไม่ได้ถือหรอกไอ้สมศักดิ์มึงจะมั่วไงเรื่องมึง
ถูกไหม
โอเคก็คุณ
โอเค
กูไม่ได้ถือมึง
ลุงแย้งสมศักดิ์อย่างนี้นะครับ
เรื่องธรรมดา
แต่เรื่องใช้1-2ใช้จริง
เคยฟ้องจริงใช่ไหม
112 เลยนะ
แต่อยากจะแก้ไขคือไม่เอาแล้ว
กูไม่เอาแล้วตอนกูไม่พูดถึงพระประหลอดกูไม่พูดกูพูดว่ากูสาธารณะอย่างเดียวสมศักดิ์มึงฟังกูไว้ดีๆนะ
แต่อาจารย์สมศักดิ์เขาเคยบอกว่าคุณลุงเคยใช้112เล่นงานคนอื่น
กูชูสาธารณะอย่างเดียว
ก็คือเรื่องนี้ไงที่บอกว่า
ใช่ กูไม่ได้เล่นงานคนอื่นไอ้ควายมันกำลังทำลายประชาธิปไตยคุยอันสองมาเล่นงานมึงฟังให้ดีๆไอ้ควายมึงฟังดีๆนะไอ้ควาย
แล้วทำไมถึงต้องใช้112
ก็มันล้มประชาธิปไตยไงมันเป็นศัตรูจริงไหมไอ้คนที่เป็นพ่อมึงเหรอ
แล้ว
ไอ้เฮียคือมึงดูให้มันชัดๆมันไม่ดีก็มันเป็นศัตรูไง
112มันไม่ 112มันไม่ดีทำไมถึงใช้ครับ
ยุคหนึ่งก็
แล้วมึงหนีไปทำเฮียอะไรมึงมาให้เขาติดคุกนี่
ใช้หมดอะ
มึงพูดแปลกๆกูใช้1-2กระสุนที่มันผิดตรงไหนวะแล้วกูก็ไม่เอาแล้วกูเลิก
มันผิดหลักการไงก็ถ้าเกิดไม่เห็นด้วยการมี112แล้วทำไมถึงใช้
ไม่ใช่ไอ้สนธิเนี่ยนะมันเป็นศัตรูจริงไหม
เพื่อจะพิสูจน์ใช่ไหมครับว่ามันสองมาตรฐานจริงๆมาตรานี้
ใช่มันสองมาตรฐานไงเพราะนั้นไปถึงระยะหนึ่ง ผมไป sanamluang ตำรวจจะมาแล้ว ผมร้อยตำรวจเอกมาจากสน.ดุสิตครับมาทำไมครับผมจะมาจับไม่ใช่หรอกครับ ตามที่คุณ sanamluang ไปแจ้งความไว้ เมื่อปีที่แล้วนี่นะครับ สารวัตรแม่งย้ายไป7-8 คนแล้วเพราะสน.ดุสิตเป็นสน.เฮงซวยนะ เนื่องจากมันอยู่ติดกับเสียโอเนี่ยใครไปอยู่ก็มันย้ายบ่อยไอ้คนนี้มา ให้ฉันเซ็นชื่อหน่อยครับเซ็นอะไรครับ ที่ท่านไป แจ้งความไว้นี่นะครับ ขอเพิ่มเติมยืนยันว่าคนนี้เป็นความจริงนะครับผมบอกท่านครับ ผมขอถอนแจ้งความได้ไหม กูเบื่อพวกมึงจริงๆไอ้เหี้ยเป็นปีมันบอกว่าไง มันบอกว่าพยานเยอะใช้เวลาสอบเยอะ ถ้าพยานน้อยไม่ชัดเจนตกลงมึงไม่ตัดสินใช่ไหมอย่างนั้นผมขอถอน เพราะไอ้สนธิกับไอ้บอดพวกเดียวกัน มันไม่ใช่อย่างนี้ที่ติดคุกวันนี้นะ ก็ติดคุกเป็นเกมการเมืองครับ
ไม่เกี่ยวกับ112ที่
ไม่ได้เกี่ยวเลย
ลุงไปแจ้งไว้
แล้วใช้นี่นะผมถอนผมไม่เอาแล้ว แล้วผมก็ใช้สาระอย่างเดียวผมไม่ได้พับประหลอดผมไม่ได้สนใจไอ้บอดตายไม่ตายช่างแม่มัน ผมพูดทั้งหมดเล่าทั้งหมดเพื่อจะให้คนล้มระบอบนี้
ครับ
ไอ้112เนี่ยกูฆ่าเพราะมันไม่มีเจ้าที่112เนี่ยโอคมนตรีก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเรามาจุดนี้แล้วนะไอ้สมศักดิ์ มึงอย่าเที่ยววนไปสมัยนู้นสมัยนั้นสมัยนู้นมึงรักเจ้าเปล่าไอ้ควาย
ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับ
สมัยมึงเป็นเด็กๆเกิดมาเสียงกุหลาบมึงรักเจ้าเปล่า
ไม่รักครับ
ฮะ ทำไมจะไม่รัก มึงอย่าส้นตีนเลยวะ
เอาลุงไปอยู่โรงเรียนเดียวกับเขาเลย
พูดถึงวันนี้ มึงอย่าไป คนอย่างมึงเนี่ยนะ กูถามว่าวันนี้มึงมาทำอะไรฮะ มึงมาทำอะไร
ก็ลี้ภัยอยู่ฝรั่งเศส
กูถามมึงนะมีคนอย่างมึงไหมในโลกในประเทศนี้มีไหมคนที่เขาสู้เขาทำอย่างมึงหรือเปล่า
มีครับเยอะครับ
มึงไปหัดคิดให้มันดีๆนะ หัดคิดให้มันดีๆ นะแล้วทำอะไรที่มึงทำได้มึงทำไปเลยนะมึงมีแฟนคลับเยอะสาวกมึงก็พอมีนะ มึงก็คิดอะไรที่มันสร้างใหม่ๆอย่าหาแดกกับบุญเก่าๆของมึงนะ แล้วตอนนี้นะ ตอนนี้ ไอ้คณะคสช.มันทำงานละเอียดเนี่ย ไม่เหมือนเดิมนะมันยิ่งกว่าตาทีนะยิ่งกว่าตาข่าย network มันนะ ไม่เหลือครับ มันพูดอยู่ตลอดนะว่า มันจะไม่ให้เสียของ งานนี้มันทำละเอียดมาก มาตรา44นะ มันเก็บทุกเม็ดทุกดอก มันถึงขนาดภูมิใจนะขนาดมันจัดม็อบไม่ได้ก็แล้วกัน มันจัดม็อบไปต้อนรับที่อเมริกาใช่ไหม เพราะฉะนั้นไอ้ประยุทธ์นะมันมีฝีมือนะ มันทำงานตลอดมันเดินเครื่องตลอด มึงดูมันลุกเล่นของมันนะ ให้บวรศักดิ์เขียนรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วแม่งล้มเองเขียนเองล้มเองนะใช่ป่ะ เอาไอ้มีชัยมาเขียน แล้วก็ดึงเวลา ใช้ทุกวิธีจนทำให้ประชามติผ่าน อันนี้ฝีมือของมันนะ แล้วมันยังทำต่ออีกนะ ไอ้เครื่องล่าสังหารมันเดินตลอดนะครับพี่ มันเดินตลอดนปช.เดินมกรา ไอ้นั่นถอนฟ้องยิ่งลักษณ์ทุกๆคดีมาธรรมกายทุกๆคดีมา
หมอเลียบ
หมอเลียบไปแล้วหมอเลียบไปแล้วนะไม่มีใครรอดแล้วรับรอง มันจะดูกระแสนะแรงต้านไม่มี ต่อไปนปชเข้าคุก จัดม็อบไม่ได้ มันจะทำใครไอ้ที่เยอะๆทุกวันนี้นะหายหมดครับ มันเล่นกันอย่างนี้ทุกวันนี้เขามองว่า ปลายปีนี้ มึงจะเกลี้ยงหรือมันจะเกลี้ยงหรือจะมีเรื่องอะไรเขามองไปจุดนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นมึงหัดดูซ้ายดูขวาหน่อย
ถ้าอเมริกาไฟเขียวแบบนี้มันก็น่าจะ
นะ มันไม่ได้ไฟเขียวไอ้เดวี่มันคิดว่ามันธรรมดาเลยมันไม่ได้ควายแบบสมศักดิ์หรอก มันไม่ใช่คนธรรมดานะ คุณดูตลอดมาไอ้เดวี่นี่นะแข็งชิบหายเลย
ไม่แต่ว่าตัวการเมืองเบื้องหลังจริงมันอยู่กับตัวรัฐของสหรัฐด้วยหรือเปล่ามันไม่ได้เกี่ยวกับตัว
ผมถาม
ทูตเดวี่คนเดียว
คุณเป็นเดวี่คุณจะพูดไปทำไม คุณเป็นเดวี่ตอนนี้นะสถานการณ์อย่างนี้นะ คุณเชื่ออเมริกาไม่รู้ว่าเจ้าตายหรือยังอ่ะอเมริการู้ดีกว่าคุณอีก เสียเป็นยังไงอเมริกาก็รู้แล้วเสียมาเล่นใครอเมริกาไม่รู้เหรอ ฮะมันรู้แล้วมันต้องพูดอย่างคุณเหรอ มันไม่ได้โง่มันรู้แล้วบางทีมันก็ไม่พูด เพราะฉะนั้นมันรู้แล้วเนี่ยนะ มันก็มีแผนว่าจะทำอะไร ไม่ใช่รู้อะไรพร่ำหมดไม่ใช่ คุณเชื่ออเมริกาไม่รู้เรื่องพวกนี้เหรอ มันรู้เยอะกว่าเราเยอะแล้วมันรู้ว่าในประเทศมีใครมีกี่กลุ่ม มันต้องไปคุยใครมันไปคุยหมดแล้วครับสมศักดิ์ ไปคุยมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ผมต้องพูดทีเล่นทีจริงว่ากูรู้คุยกับใคร มันคุยมาหมดแล้วครับ แล้วเขาไม่ได้โง่รู้อะไรต้องพร่ำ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 เขาดูประโยชน์ครับ ทุกคนมันดูประโยชน์หมด เพราะการต่อสู้มา10 ปีคนมันตกผลึกได้ข้อสรุปแล้ว มึงอย่าเอาไอ้10 ปีก่อนมาพูด10 ปีก่อนนะมันคนละเรื่องกับวันนี้นะ ความคิดความเห็นคนนะมันแตกไปแล้วนะครับมันตกผลึกไปแล้ว บางคนไม่ย้ายข้างแล้ว บางคนเมื่อก่อนไปเยอะๆๆพอรู้มันยึดอำนาจเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูถูกมันหลอกนี่หว่า ฮะ เพราะฉะนั้นมึงอย่าเที่ยวไปตินู่นตินี่ ขนาดไอ้อี้แทนคุณสมบัติบุญงามมันยังเรียกมาคุยด้วยเลยใช่ไหม
ก็งานล่มครับ
ฮะ
งานล่มครับ
งานล่มก็ล่มไปเราก็ไม่รู้นะแต่ถึงจุดนี้นะกูบอกกับมึงนะ มึงอย่ามาเที่ยวกระแดะ ตอนนี้มันแบ่งแยกชัดเจนนะ ไม่ใช่อภิสิทธิ์ที่มาบอกว่ายิ่งลักษณ์ยิ่งลักษณ์ก็พลาดจริงไหม ยิ่งลักษณ์ก็พลาดทำเงื่อนไขเกิดรัฐประหารทักษิณก็พลาดเงินถ้าพูดแบบนี้แสดงว่าไร้เดียงสาแล้ว ชกฉวยโอกาสมึงจะทำไงไงนะมันยึดอำนาจอยู่ดี มึงเอาดาไลลามะหรือองซานซูจีปกครองมึงถูกยึดอำนาจไหมกูถามฮะ มึงคิดว่าถูกยึดอำนาจไหมใครมาก็โดนยึดจริงไหมหมาป่ากับลูกแกะลงท้ายมันแดกมึงอย่างเดียว
อภิสิทธิ์มาไม่โดนยึดครับ
เพราะ อภิสิทธิ์ก็พวกเดียวไอ้บอดไงโดนยึดเลยอภิสิทธิ์จะลาออกไอ้บอดมึงอย่าออก มันเรียกไปคุย2 ครั้งนะก่อน ช่วงกำลังจะชุมนุมนะ ภูมิพลเนี่ยเรียกอภิสิทธิ์เข้าไปคุย2 ครั้งนะครับ อภิสิทธิ์มันถอดใจ
เรียกตอนไหนครับไม่รู้เรื่องเลย
คุณจะไปรู้เรื่องอะไร
แล้วคุณลุงรู้ได้ไง
ก่อนช่วงก่อนสลายการชุมนุมเหรอครับหรือยังไง
ช่วงก่อนมันจะมีเรื่องนี่นะ เรียกเขาไปสองครั้งคนอย่างอภิสิทธิ์มันเป็นพวกใจฝ่อจะไปฆ่าใครมันทำไม่เป็นหรอก ถึงมันจะกระล่อนนะ แต่มันไม่ใช่นักเลงครับ อภิสิทธิ์คุณดูหน้าดูหัวเห็นก็รู้มันไม่ใช่ประเภทมันยังไงมันก็คือฟอร์มผู้ดีอ่ะ มันจะไม่มาไอ้คนที่จะจัดการคนได้มีอย่างเดียวก็คือระบอบกษัตริย์ เพราะระบอบกษัตริย์เนี่ยมันต้องใช้วิธีอย่างนี้ มันทำมาตั้งแต่สมัยไอ้สมศักดิ์ยังเด็กๆสมัยเป็นผู้นำนักศึกษาเนี่ยยังไม่เด็กหรอก6 ตุลามันฆ่ามาเรียบแล้ว สมัยนู้นมัน จัดการมาหมด จอมพลปในปีดีมันเล่นบทโหดมันเอาตัวให้รอด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ คุณจะไปว่าคนนู้นคนนี้นะ มันก็เป็นเพียงประซิวประซ้อย ผมบอกตรงๆนะ ตอนนี้เนี่ย บางกลุ่มบางฝ่ายก็ไปทะเลาะ มันมีเหยื่อให้เล่นเยอะ
ทะเลาะกันเองหมายถึง
ผ่องพันอะไร
สองสีกัน
ทะเลาะกันเองด้วยทะเลาะกับไอ้ตัวเล็กตัวน้อย ลูกไอ้ปีชาทะเลาะโอเคครับคุณพูดไม่เป็นไรผมไม่ได้ว่านะ แต่คุณอย่าลืมว่าจุดหนึ่งอะนะ คุณต้องโยงไปถึง ต้นตอของปัญหา ถ้าคุณพูดแปะๆนะ มันเท่ากับทำให้การปฏิวัติมันไม่บรรลุ ไปไม่ถึงที่ คนเป็นไส้ติ่งยังไงก็ต้องผ่าตัดครับ คุณจะไปทำอย่างอื่นนะมันก็โอเคครับมีประโยชน์
ผมคิดว่ามันในมุมนึงน่าจะโอเคที่ว่า อย่างน้อยเนี่ยถ้าคุณแตะ ครอบครัวทหารชุดนี้ได้อย่างน้อยนะคุณ ก็ทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของชุดนี้ที่มาได้
ใช่แล้วมันมีชุดอื่นๆคุณก็เคยทำลายถนอมเฮีย
ใช่ใช่ ใช่ใช่แต่อย่างน้อย
คุณก็เคยทำลายแล้วมันยังไง
การรู
ทำลายถนอมแม่งเจ้าใหญ่กว่าเดิมอีก
้ทันในชุดหนึ่งเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่
คุณทำลายสุจินดาใช่ไหม แล้วคุณได้อะไรคุณทำลายใครวะ คุณทำลายชาติชายทำลายใครคสช.ตรงนี้นะมันหมายถึงว่าคุณก็พูดได้ว่าช่วยได้คุณเป็นไส้ติ่งใช่ไหมคุณดมวาเป็กก็ดีขึ้นหน่อยนะกินยาแก้ปวดพาราก็ดีขึ้นหน่อยแต่ว่ามันไม่หายก็วนมาอย่างเดิมแล้วบางทีแรงกว่าเดิมอีก มันแรงกว่าเดิมเพราะว่าต้นตอมันยังอยู่ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ เราไม่อยากให้ลูกหลานมาทำให้เรื่องเดิมๆที่เราเคยทำนะมันก็ไปดิสเครดิตไอ้ปีชาต่อ ไปดิสเครดิตแล้วก็สนุกเอ้ยดีไว้เท่ไว้เพราะมันปลอดภัยอ่ะทุกคนเล่นกันหมดพวกไอ้เปรมมาเล่นไอ้ศรีสุวรรณจันยาใช่ไหมมายืนแล้วก็พวกไอ้เปรม
เอาตกลงนี่เป็นแผนของ
สำนักงานอิสระก็ของไอ้เปรม
องคมนตรีเหรอที่การจะเล่นงานครอบครัวบิ๊กตู่
มันก็เล่นด้วยครับคือถ้ามึงอยู่ได้ก็อยู่ไปอยู่ไม่ได้กูจะขึ้นแบ่งกันบ้างดิวะ โง่ๆมึงเป็นได้เลยแต่ขอโทษนะครับไอ้ประยุทธ์มันทำงานโอเค มันเดินเครื่องได้ดีมากในการทำลายฝั่งเราเนี่ย มันถึงอยู่ได้2 ปี มันมีฝีมืออย่างน้อยที่สุดมันคุยได้ว่า ประชามติผ่าน มันสามารถไปเกลี้ยกล่อมว่าโปร่งใสด้วยถ้าไม่โปร่งใสเพราะมันกลไกทุกอย่างมันดักไว้หมดแล้ว มันดักไว้หมดแล้วครับแล้วมันถือว่ามีการโกงบ้างอะไรบ้างแต่ไม่มีนัยยะสำคัญ ฟังมันพูดมันคุมหมดครับทั้งด้านกฎหมายด้านสื่อคุมเรียบเลย จะไปเหลือเหรอ คนรู้ข่าวไม่มีใครรู้จากความจริง ไม่มีใครไปดูการทับคะแนนจริงๆนะมันก็ดูแต่ข่าว โพลมันก็คุมหมดใช่ไหมกรุงเทพโพลประชาชนนิยมประยุทธ์ 98% เอแบกโพลนิยม 92% จะไปเหลือ อะไรดีขึ้นไหมทุกอย่างดีขึ้นหมดเลยผ่านดีกว่าสมัยยิ่งลักษณ์อีกแล้วจะเลือกตั้งไปทำไม เพราะฉะนั้นมันทำได้สำเร็จครับ มันอ้างสิ่งที่มันทำนะ คือสถานการณ์ที่มันสร้างมันก็บอกว่าทุกวันนี้ก็เรียบร้อย ดูแล้วนะ มันยังไม่พอใจมันยังทำต่อนะ แล้วมันไม่ได้เลิกนะทุกเรื่องเนี่ย เรื่องธรรมกายยังทำต่อไม่คุณดูข่าวมันก็ทำต่อ
อย่างนี้มันเข้าทฤษฎีที่ว่าถ้าเราไปตีกับพวกครอบครัวลูกกระจอกอะไรพวกนี้ด้วยเท่ากับเข้าทางเปรมหรือเปล่าครับอย่างนั้น
มันจะเข้าทางไม่เข้าทางไม่เป็นไรหรอกพูก็ตีไปแล้วโยงให้มันถึง คือโยงได้ตีได้มันเป็นรูปธรรมที่คุณเอามาพูดอ่ะ เพราะว่าสิ่งที่ผ่องพันธ์ทำคืออะไรครับ สิ่งที่ผ่องพันธ์ทำนะมันเลวร้ายกว่าสิ่งที่สิริกิติ์ทำเยอะมันไม่อมเพชร และที่มันกระแดะไปเดินสิริกิติ์ก็กระแดะกระแดะดักกว่านั้นอีก คุณไปดูภาพสิริกิติ์หรือแม้แต่วันนี้ คุณดูทีวีเมื่อคืนนี้นะ จุฬาภรณ์ยายถั่วไปเดินนะ ไปอเมริกาหรือไปประเทศอังกฤษฮะนิวซีแลนด์อะไรของมันเนี่ยนะ อะไรว่าเนเธอร์แลนด์อะไรสักอย่างเนี่ย มันใส่แหวนทุกนิ้วนะ แล้วก็หลังค่อมๆไม่รู้ตัวงอมรู้เป็นโรคหลังค่อมแล้วก็เดิน คอปากอ้าแล้วก็เดินเนี่ยนะ กูถามมึงแล้วไปเล่นกูเจิงนะ ดูยายผ่องพันธุ์เล่นกูเจิงยังน่าดูกว่า ฮะ มันก็เลียนแบบเจ้าซึ่งเจ้าเนี่ยมันทำเหี้ยไว้พวกนี้เยอะขบวนใหญ่กว่าเยอะ แล้วฝ่ายเล็กๆมันทำใช้เงินกี่ตังค์ โอเคครับ
7,800 บาท
มันก็ทำแบบเจ้า เท่าไหร่นะ
7,800 บาทอยู่ได้11
7,800บาท
วัน
7,800 บาท
อยู่ได้11 วันครับ
แล้วเจ้ามันทำเท่าไหร่
เขื่อนพังครับ
เจ้าพัง
กี่หมื่น
ใช้ฝายพังครับ
ก็
แล้วกี่หมื่นเจ้าทำ
โอ้ยก็หลายเขื่อนอยู่
แล้วมันไม่พังเหรอไอโครงการราชดำริที่ขุดผักตบนะขุดไปขุดมาคุณดูนะ
เดี๋ยว เขาทำเป็นเขื่อนเขาไม่ทำเป็นฝายครับเจ้า
แม่งฮะ
เขาทำเป็นเขื่อนเขาไม่ทำเป็นฝายครับเจ้า เขาทำเขื่อน
นั่นแหละ
อันนี้แค่
ฝ่ายก็ทำ
ภริยา อันนั้นเขาแบบหน่วยงานย่อยถ้าเจ้าทำเองไม่
ไอ้ป่าผู้มันทำพังกว่านี้อีกป่าผู้ทำจนชิบหายเลย
ลุงก็เขาอุตส่าห์อนุรักษ์ไว้
คือผมบอกให้ฟังนะว่า สิ่งที่ผ่องพันมันทำอย่างน้อยมันก็ไม่ได้อมเพชรซาอุ จริงว่ะไม่ได้ชิบหายขนาดนั้น
ก็คือไม่ต้องไปด่าไม่ได้ชิบหายขนาดนั้นไม่ต้องไปด่า
ไม่คุณด่าได้ไม่เป็นไรไงแต่ว่าต้องเชื่อมโยงให้เห็นว่า
อ๋อ
มันทำเพราะว่าเจ้าก็ทำ มันเล่นกูเจิงไอ้นั่นเล่นกูก็เล่นบ้างไม่เป็นไร ลูกไอ้ปีชาทำมันก็เหมือนกันนั่นแหละไอ้เสียทำเหี้ยกว่านี้เยอะ เทียบกับลูกไอ้ปีชานะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ คือมึงอย่าประเภทที่ว่า เลียนแบบเจ้าคือเจ้ามันเหี้ยระบอบเราคือไม่มีเจ้าที่จะเลียนแบบ ต้องก้าวข้ามก็คือเราไม่มีเจ้าแล้วไม่มี1 2พี่องคมนตรีกูไม่เอาพวกมึงใครจะเลียนแบบช่างแม่มึง ต่อไปนะถ้าเราล้มเจ้าได้นะ ใครจะเป็นเจ้านั่งบนบัลลังก์เราเก็บคนละ200มึงจะนั่งก็นั่งไปดิ
แม่
ยิ่งกว่าเลียนแบบ เมื่อกี้ก็ทำแล้วที่ผมเล่าให้ฟังไง ไปนั่งบัลลังก์มังกร200ไปนั่งรถมาแม่งแต่งชุดฮ่องเต้คิด10 เหรียญน่ะ
แล้วคุณลุงคิดยังไงกับคนเสื้อแดงที่ไปด่าผ่องพันธ์ว่าตีตนเสมอเจ้า
ก็ผมก็ไม่รู้แล้วแต่เขา
แล้ว อย่างนี้มันต่าง
ก็ทำได้แค่นั้น
แล้วเปล่าหมายถึงข้อหาอย่างนี้มันต่างกับตอนที่ทักษิณโดนยังไง
ยิ่งรักต้อง ไม่
คือผมบอกให้ฟังนะว่านะคนบางคนมาได้แค่นั้นจริงๆนะ
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเกินกว่านั้นไม่ได้มันมี limit คนบางคนชกมวยมันก็รุ่น flyweight รุ่นเล็กๆรุ่น minimum weight น้ำหนักไม่เกิน45เราก็ต่อยไปดิไอ้บางคนอย่างคุณพอร์ตนี่ก็อาจจะ 70 โล
มาถ้าเป็นผมจะเสนอให้ แบบ parody กลับไปเลยว่าอย่าไปตีตนเสมอผ่องพัน เขาอะไรเงี้ยก็คือให้สังคมแม่งมึงจะแบ่งชั้นเลย
ผมพูดให้ฟังว่านะ คนเราเนี่ยมันน่าจะมีการ พัฒนาทางความคิด สู้แล้วมันต้องให้ชนะเผด็จศึก
ครับ
ไม่ใช่ว่าคุณก็สู้อย่างเดิม คุณชกมวยเมื่อก่อนคุณชกเวทีเล็ก เมื่อก่อนคุณชกเวทีสำโรงเวทีอะไรก็ไม่รู้เลยเพราะคุณฝีมือมากคือว่าต่อยลาดดำเนินเพราะเก่งๆไปเมดิสันสแควร์การ์เด้นฮะไปต่อยนู่นเลยลาสเวกัส เหมือนคนไทยหลายๆคนเนี่ยที่มันเติบโต ทำมันต้องพัฒนาครับ ต้องสรุปบทเรียน ไม่ใช่ว่า ทุกวันนี้ขายข้าวแกงพ่อก็ขายแม่ลูกก็ขายเท่านั้นละคุณต้องทำแฟรนไชส์ใช่ไหม ทำยี่ห้อดังๆเลยฮะ ยกระดับเจาะตลาด ทำเป็นแพ็กเกจเงี้ยต้องไปอย่างนั้น
ผมก็ไม่เห็นเคยผมยังไม่เคยเห็นว่าฝ่ายเราจะสรุปบทเรียนยังไงเลยก็ยังทำผิดซ้ำๆเดินหมากที่ผิดพลาดตลอด
มันเรื่องของเขาครับมัน ไม่ใช่ฝ่ายเรามันแล้วมันมีหลายฝ่ายหลายกลุ่ม
เอาเพื่อไทยนี่ไม่ใช่ฝ่ายเราครับ
คือ ก็เป็นแค่แนวร่วมบางคนในนั้นก็เป็นพวกเราบางคนก็เป็นศัตรูเรานะ
มีเหรอ
มี
ในเพื่อไทยเนี่ยนะ
ศัตรูเราเยอะเลย
ในเพื่อไทยมีศัตรูด้วยเหรอครับ
ศัตรูเยอะเลยครับ
นี่
พวกเกะกะกวนตีน
อันนี้ลุง sanamluang ยืนยันนะครับ
สมศักดิ์นี่ก็ไม่รู้ศัตรูหรือพวกเราดูไม่ออก
เขาลี้ภัยคงไม่ใช่พวกเดียวกันหรอกถ้าพวกเดียวกันอาจจะไม่ได้ลี้ภัยหรอก
คือ คนละพวกก็ลี้ภัยไอ้ที่ลี้ภัยนี่ส่วนใหญ่คนละพวกเลยซ้ำไปเพราะ
เขาโดนประยุทธ์แจ้ง112 ด้วยตัวเองเลยนะ
ไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจ112บางคนก็ไม่รู้เรื่อง ทุกวันนี้เราคือเราเปลี่ยนระบอบนะใครเห็นด้วยก็เปลี่ยนเราก็เปลี่ยนครับใครเปลี่ยนด้วยก็แล้วแต่เขาคุณไม่เปลี่ยนก็ไม่ต้องเปลี่ยนคุณไปด่าผ่องพันธุ์มันก็เรื่องของคุณผมไม่ได้ว่านะ คุณจะไปเชียร์สมศักดิ์หรือด่าสมศักดิ์เรื่องของคุณ คุณจะฟังใครเรื่องของคุณครับแต่ปัญหาคือว่า บางส่วนเนี่ย มันจะต้องมาร่วมมือกัน ไม่จำเป็นเราก็ไม่ทะเลาะใครก็จะมีหน้าที่แล้วก็ทำกันไปเพราะมันง่ายไง มันง่ายที่จะแสดงออก ก็ทำไปมันไม่เป็นไร นะแต่หมายถึงว่า อันหนึ่งเราต้องสามัคคีครับ แต่เวลาทำงานจริงๆเราไม่ได้ใช้คนเยอะ ผมบอกตรงๆเวลาทำงานไม่ได้ใช้คนเยอะนะ คนเยอะเนี่ยเอาไว้ตอนปลุกม็อบเท่านั้นเองฮะเรียนตรงๆนะ คนเยอะไว้ปลุกม็อบอย่างที่คือมันมีทหารอยู่แล้วอะแล้วมันปลุกม็อบให้มันวุ่นวายแล้วก็ พอทหารยึดอำนาจเสร็จมันก็เรียกม็อบมันหยุด
อืม
เฮ้ยหยุดได้แล้วไปจบก็เหมือนเราแหละ
เดี๋ยวผมถามก่อนการปลุกม็อบขึ้นมาสู้นี่มันได้ผลแค่ไหนเพราะว่าจากที่เคยทำมันเหมือนไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่
เพราะเรามีกลไกนั้นแล้วเราปิดเกมไม่ได้เราไม่มีทหาร
ก็แพ้ตลอด อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ปลุกม็อบไปให้เขากระทืบ
แล้วแบบนี้ต้องใช้วิธีไหนแล้วแบบนี้ต้องใช้วิธีไหน
คุณจะต้องเตรียมทหารเตรียมทุกอย่างม็อบนี่มันเป็นเพียงจุดระเบิดสร้างสถานการณ์ครับ
อ๋อ
การปลุกม็อบคุณต้องสร้างสถานการณ์ที่ก็คือต้องสร้างทุกอย่างมันไม่มีบริสุทธิ์เกิด ทุกอย่างมันต้องใช้เงินใช้ทุกอย่างคุณต้องเตรียมให้พร้อมคุณต้องระดม แล้วคุณต้องกล่าวว่าชนะทำยังไงต่อ คุณชนะแล้วต้อง2 ปีนะคุณต้องมาเคลียร์อีกนะต้องสามนาจให้จบทำลายให้หมดภายใน2 ปีนะครับ คุณมีเวลา2 ปีทำลายเกินกว่านั้นไม่ได้
ทำลายไงครับกิโยตินเลยเหรอ
มันไม่ใช่กิโยตินคุณจะใช้วิธีไงคุณจะต้องย้ายให้หมด จับให้หมดคือกักให้หมดแล้วแต่คุณจะไปคิด
แต่ว่า ตอนที่เพื่อไทยเป็นรัฐบาลตอนสมัยคุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่เห็นทำอะไรเลยในตรงเนี้ย
มันเป็นรัฐซ้อนรัฐเป็นรัฐบาลก็มีเป็นรัฐบาลต้องเอาใจเขาต้องไปหา
แล้วแบบนี้ถ้าเกิดในอนาคตถ้าในอนาคตเราเลือกเพื่อไทยขึ้นมาเป็นรัฐบาลอีกมันจะทำยังไง
ไม่ใช่คุณต้องยึดกองทัพก่อน
ต้องยึดเลยเหรอ
ต้องยึดกองทัพกองทัพเป็นของคุณ
อืม
เพื่อไทยมีนโยบายยึดกองทัพไหมครับ
เขาไม่มีเพื่อไทยเนี่ยเขาทำในเรื่องของเขาเราไม่เกี่ยว
อ้าวแล้ว สู้ไงเนี่ย
ตกลงเป็นแนวร่วมแต่ไม่ใช่พวก
เขาจะยึดไม่ยึดหรือเขาจะเป็นศัตรูก็ค่อยว่ากัน เขาเป็นแนวร่วมคือหมายถึงว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยเราจะไม่ทะเลาะกับเขา
ยังไงครับ
แต่เราไปหวังให้เขาทำอะไรบางคนทำบางคนไม่ทำก็เรื่องของมัน
ไม่ทะเลาะแต่ก็วิจารณ์หนักนะเนี่ย
เรา ไม่ได้มองเป็นพรรคนะ
นี่ขนาดไม่ทะเลาะนะ
คือพวกนี้ส่วนใหญ่เลยนี่นะ เวลาชนะจะเฮประชาชนประมาณ 98% จะเฮครับ เฮไหนเอาด้วยไอ้เปอร์เซ็นต์หรือ 2% ที่มันสู้เท่านั้นเอง คนไทยมีกี่คน60 ล้าน
ครับ
10% คือเท่าไหร่6 ล้านเอาแค่ 600,000 เปอร์เซ็นต์เดียวชนะแล้วประชาชนไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ครับที่มันสู้เนี่ยที่สู้จริงๆที่มีระเบียบนะ
ครับ
นอกนั้นอีก 99.8% เนี่ยมันจะเฮ ชนะไหนเอาด้วย
หมายถึงว่ารอเฮใครชนะก็เฮด้วยเหรอ
รอเฮคณะราษฎรชนะก็เฮสมัยรอ7 84 ปีก่อนมันก็เฮ
แล้วตอนนี้เขาไม่เห็นเฮกันคสช.เริ่มชนะมาหลายปีแล้วเนี่ย
จะไม่เฮ
เขาก็เฮ
ใครบอกคุณไม่เฮเขาก็เฮคสช.ชนะเขาเฮครับคุณไม่เฮก็ติดคุกสิ
คสช. ชนะเนี่ย อ้าว
คุณสงบราบคาบคุณจะไปยุ่งอะไรเขาเขาคุมอำนาจรัฐ การคุมอำนาจรัฐนี่นะมันใช้หลายอย่าง ใช้การโฆษณาชวนเชื่อครับคสช.ออกทุกเย็นเลย และทุกช่องออกใครออกผิดระเบียบไว้ทีวีผิดทีวีผิดปิดใครออกผิดปิดปิดหมด ไปวิจารณ์ไม่ได้รัฐธรรมนูญที่มันเขียนก็วิจารณ์ไม่ได้ยังติดคุกไม่ออกเลยบางคนใช่ไหม แล้วมันก็ สร้างความเชื่อทำโพลอีก ผมทำความสำเร็จมาเนี่ยนะ เรื่องน้ำเนี่ย2 ปีมานี้ไม่เห็นมีใครชื่นชมเลยว่าไปนู่นอีกนะเนี่ยเรื่อง tier 3เป็น tier 2แล้วเรื่องแรงงานใช่ไหม เรื่องค้ามนุษย์ทำสำเร็จแล้วต่างประเทศชื่นชมยินดี
ยกเลิกศาลทหาร
เรื่องก็ศาลทหารแล้วว่างั้นนี่ ไอ้คดีศาลทหารมันก็ศาลทหารอย่างเดิมมันไม่ได้เลิกนะครับ
ก็ยังคาอยู่ครับ
ก็ยังอยู่อย่างเดิมและศาลส้นตีนพวกเหี้ยนี่นะติดคุกเหมือนเดิม ขนาดไอ้เด็กคนหนึ่งนะญาติเขาเป็นทหารเกณฑ์ถูกกระทืบตายซ้อมตายวิ่งตายฮะ ไปเอาความเป็นจริงถู
โดนแจ้งข้อหา
กทหารแจ้งข้อหาว่าหมิ่นประมาท
หมิ่นประมาท แล้วก็พรบคอมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะประเทศนี้มันคล้ายๆว่า มันเอาหัวเดินแล้ว ทุกอย่างมันตลปัดหมดครับ มันกลับกันหมด คุณทำอะไรที่ถูกคุณมาจากการเลือกตั้งมาจากประชาชนนะผิดหมด ถ้ามาจากการยึดอำนาจอยู่ฝั่งยึดอำนาจอยู่ฝั่งทำลายประชาธิปไตยถูกหมดครับจะทำอะไรก็ถูก คุณจะปิดถนนปิดสถานราชการกลวยศักดิ์สิทธิ์ถูกหมดคุณจะเอาคนมัดมือไพ่หลังใส่ถุงปุ๋ยโยนลงแม่น้ำก็มีใครทำอะไรคุณ
ครับ
มันเป็นอย่างนี้
ก็
ครับเดี๋ยวเราพักกันี
เด๋ยวก่อนจะพักนี่คือตอนที่เราถามช่วงแรกเราคุยกันเรื่องประเด็นเรื่องข่าวในหลวงตายใช่ไหมตกลงคุณลุงสรุปว่ายังไงว่าข่าวในหลวงตายนี่ตายจริงหรือไม่จริง
ยัง ลุงเขาบอกว่าวันที่อะไรนะ
ตายตั้งแต่วันที่9 ใช่ไหม
วันที่ 9 เดือน 9อันนี้เป็นข่าวลือผมเป็นคนปล่อยข่าวเองนะ
อ้าวนะ
อ๋อเหรอตกลงไม่จริงใช่ไหมครับ
และผมก็เป็นคนแก้ข่าว
โอ้ย
ตกลงคือยังไม่ตายใช่ไหมครับ
ลุงไปต้นตอข่าวปล่อยนี่ใช่ไหมครับเนี่ย
ข่าวปล่อยเป็นปล่อยได้ทุกเรื่อง
อ๋อ
ตอนนี้เปรมเนี่ยหนีไปโคราช เดี๋ยวมึงจะเอาเรื่องอะไรเดี๋ยวกูปล่อยให้หมด
เป็นอุ้มในหลวงไปโคราช
เปรมอุ้มไปหลวงไปโคราช
เออ
ลุงไปเอาข่าว
เออ
ตอนนี้เสียไปโคราชไปตามหาเจอศพพ่อกูแล้ว
ที่ไหนมาอีก
เออ
เออ
ศพพ่อกูอยู่โคราช
ฮะ
อ๋อตกลงไอ้ที่คำถามว่าศพพ่อกูอยู่ไหนนี่อยู่โคราชใช่ไหมครับ
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องโกหก ตอนนี้
เดี๋ยว
ทักษิณแอบเข้ามา
ลุงปล่อยเองหมดเลยใช่ไหมทุกข่าวเลยเนี่ย
และไอ้คลิปศพพ่อกูอยู่ไหนนี่ไปเอาต้นตอมาจากไหน
ไม่รู้มีนกมันนกกาคาบข่าวมันก็พูดไปตามเรื่อง
แล้วลุงก็มานั่งแก้ข่าวที่ลุงปล่อยเองใช่ไหม
เอาเบรก
แล้วประเด็นเดี๋ยวมีประเด็นหนึ่งเอาโอเคประเด็นในหลวงตายนี่จบแล้วก็คือเป็นอย่างที่คุณลุงว่าอย่างนั้น
คือคนฟังมันรู้อ่ะ
แล้วอีกประเด็นหนึ่งเรื่องอเมริกานี่ตกลงยังไงเขาอยู่ข้างไหนหรือยังไง
มันรู้
ลองสรุปหน่อย
เขา take side กันเหรอ
เขา take side ยังไง
อเมริกาข้อที่หนึ่งนะ
เออ
ตกลงเขาคุยกันหมดแล้วใช่ไหม
ข้อที่หนึ่งเนี่ย สงครามเย็นไม่มีแล้วมัน New Order
สงครามร้อนนะครับ
แล้วตอนนี้นะ การที่ประเทศเป็นเผด็จการมันทำให้การพัฒนามันแย่แล้วมันเจ๊งโดยทั่วหน้านะแถวนี้ก็เจ๊ง ข้อที่สองที่สำคัญมากนะ รัฐบาลอเมริกาเนี่ยเขาถือการเมืองในประเทศเป็นหลัก ประชาชนเนี่ยเขาปฏิเสธ รัฐบาลที่มาจากการยึดอำนาจ ยังไงรัฐบาลมันก็ต้องทำงี้ สิ่งสำคัญในที่สามเพื่อรัฐบาลเขาจะดูกระแส เขาจะดูกระแสประชาชนครับ แล้วรัฐบาลเขาจะเช็คกำลังทุกฝ่าย คนที่รู้เรื่องกำลังประเทศไทยดีที่สุดฝ่ายไหนแดงจริงไม่จริงล้มเจ้าไม่ล้มเจ้าคืออเมริกา
งั้นแสดงว่าอเมริกาก็สรุปว่า
วัดกำลังแล้วฝ่ายล้มเจ้ามีน้อยกว่าใช่ไหมหรือไง
ฝ่ายเรานี่น้อยกว่าใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ เพราะว่าประเทศไทยตอนนี้มันไม่มีทางออกแรงบีบมันเยอะ แต่ทีนี้เนี่ยมันยังไม่มีหัวเชื้อมานำมันยังร้อยเรียงไม่ได้ครับเพราะนั้นปัญหาประเทศไทยคือการร้อยเรียงการจัดตั้งไม่ใช่ปัญหาเพราะมันแบ่งกันหมดแล้ว ประเทศไทยนี่ไม่ต้องอธิบายแล้วมันจบแล้วมันตกตะกอนแล้ว จบแล้ว มันเพียงแต่ว่ามึงจะจัดกรุ๊ปยังไง มันแยกกันแล้วตอนนี้นะ
ครับ
มันแยกกันแล้วพวกเสื้อเหลืองส่วนใหญ่ มันเคาะผ่านยังไงก็ได้
อืม
โอเค
กูไม่อยากเดือดร้อนเท่านั้นเอง
โอเค
ก็โอเคครับสรุปว่าช่วงแรกก็เป็นอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันต่อช่วงสองเดี๋ยวจะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่อง
อ่า ครับชนสอง
ทศกัณฐ์นะครับ
ก็
กำลังดังเลยตอนนี้
โอ้
เกี่ยวกับ
เรื่องโขน
ยเล่นของสูงเลยเนี่ยฮะ
เรื่องโขนทศกัณฐ์
เล่นที่เจ้าไม่พอไปทศกัณฐ์
อยู่ใต้ดินทำไมยังต้องมานั่งพูดเรื่องทศกัณฐ์กันนะครับเดี๋ยวก็มาฟังกัน
เออ เออ
ทศกัณฐ์แยกทศกัณฐ์สายสองแล้วเหรอ
ในช่วงสองกับ ก็ไม่ใช่ครับโอเคช่วงหน้าพบกันครับ
เอ้ ย ครับ
ไฟเย็นพบประชาชน
ช่วงนี้สนับสนุนโดย บริษัทปูนซีเมนต์ปูนดีของไทย รายได้เป็นของลุงสมชายคนเดียว ธนาคารพาณิชย์ที่ 6 เป็นคนคิด ธุรกิจของสัตว์ไทย
Let us sing the song we want to be happy today.